ตีสองยี่สิบแปดนาฬิกา แสงจากมือถือทำให้ตาของคุณแทบบอดเมื่อคุณเอื้อมมือออกไปเปิดโทรศัพท์ในความมืด ปล่อยให้ดวงตาของคุณปรับแสงโดยการหรี่ตาและค่อยๆคุ้นเคยกับแสงของโทรศัพท์ของคุณ เยี่ยม อีกหนึ่งคืนที่นอนไม่หลับ คุณพูด ถอนหายใจอย่างประชดประชัน จากนั้นคุณนอนอยู่บนเตียง ค้นหาผ่านโทรศัพท์หวังว่าคุณจะหลับไป เวลาตีสาม คุณเหลือบไปมองนาฬิกา ไม่ได้นอนแน่คืนนี้ คุณพูดกับตัวเองอย่างเงียบๆอีกครั้งในขณะที่กำลังค้นหาผ่านโทรศัพท์ หวังว่าบางสิ่งจะปรับความเบื่อหน่ายของคุณ แต่แล้วก็มีเสียงแปลกๆดังที่นอกห้องของคุณ คุณอยากจะกรีดร้องแต่ก็ห้ามใจเอาไว้ รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุม หัวใจกำลังเต้นอย่างบ้าคลั่ง คุณบอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่เสื้อผ้าที่ตกลงมา หรืออาจจะตกลงมาจากชั้นวางของ ยังคงสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง สูดลมหายใจเข้าออก ให้ลมหายใจของคุณกลับมาเป็นปกติ พยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เล่นโทรศัพท์ต่อไป ตีสามยี่สิบห้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่เสียงดังนั้น ตอนนี้คุณมั่นใจว่ามันเป็นเพียงแค่วัตถุที่ตกลงมาจากห้อง รีบหลับสักทีเถอะ คุณพูดกับตัวเอง แต่สมองของคุณจะคงตื่นเต้นพร้อมกับคลิปที่กำลังโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอของคุณ ตีสามสามสิบเจ็ด ในขณะที่คุณกำลังจะหลับ เสียงฝีเท้านั้นก็ทำให้คุณตื่นขึ้น แต่คราวนี้มันดังกว่ามากและฟังดูใกล้กว่าครั้งที่แล้ว ชิบหายละ คุณเริ่มหงุดหงิดและโยนผ้าห่มออกจากร่างกายของคุณ และลุกจากเตียงนอนเพื่อไปเปิดไฟ แสงไฟจากห้องทำให้ตาของคุณตาแทบบอด แต่ตาของคุณก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว คุณหันไปมองที่เตียง อ้าปากค้าง พยายามกั้นหายใจ นี่เป็นการตื่นที่เสียใจที่สุดในชีวิต มันยืนอยู่ตรงนั้น สิ่งมีชีวิตสูง ใบหน้าบิดเบี้ยว ผิวเป็นรอยแผลเป็นและรอยแผลไหม้ ผิวสีซีดและดวงตาเป็นสีดำว่างเปล่า เปลือยกายและผอมแห้ง แขนที่ยาวและหยาบกร้าน ความสูงของมันทำให้คุณเอามือปิดปาก กระดูกของมันทะลุออกมาจากเนื้อที่ถูกเผาและน่ารังเกียจ คุณยืนแข็งทื่อด้วยความกลัว หวาดกลัวว่ามันจะทำอะไรต่อ มันยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เงียบสนิท ความเงียบสงัดเต็มห้อง จ้องเข้ามาในดวงตาของคุณ ตัวคุณสั่นและปาดเหงื่อบนใบหน้าของคุณ เงียบ เงียบเกินไป จากนั้นในที่สุดมันก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาที่ทำให้คุณหนาวสั่นไปถึงกระดูก แกไม่ควรจะเปิดไฟ